ขึ้นไปให้กับพี่ทวีสายกองไปกับพี่โตฟาดลูกนี้บอลเตะโดยพี่เตะลูกนี้โอ้โหบอลน้อยฟาดลูกนี้
3-1นะครับเซตที่1
เอพีคุมได้แต้ม 2 เกษตรกรได้แต้ม 2-5 เอพีคุมได้แต้ม 3-5 เอพีคุมได้แต้ม 6-5 เกษตรกรได้แต้ม 5-7 เอพีคุมได้แต้ม 6-7 เอพีคุมได้แต้ม 9-7 เกษตรกรได้แต้ม 9-10 เอพีคุมได้แต้ม 10 เท่า เอพีคุมได้แต้ม 11 เท่า เกษตรกรได้แต้ม 11-13 เอพีคุมได้แต้ม 12-13 เกษตรกรได้แต้ม 12 14 15 เท่า
ตอนนี้สกอร์15 เท่าครับอยู่นะครับ เกมเสิร์ฟของซักเซสสปอร์ตเสิร์ฟมาในวันนี้เปิดหนึ่ง ตั้งขึ้นไปให้กับพี่ทวีฝากกองสายลูกนี้ ลูกดีครับ
16-15
16-15ครับ AP กรุ๊ปเสิร์ฟ ลูกนี้เปิดหนึ่งตั้งขึ้นมาจากวานี้เตะโอ้โหนี่ครับ พี่โบสุวิชา
16 เท่า
16 เท่าครับเอาละครับจับตามองให้ดีครับ โอ้ปิดบัญชีเปิดโอ้โห มาครับลูกนี้ครับ
เกมสนาม
สุดจริงๆครับนี่ครับ
2-4
ให้เตะลีกที่มาเลเซียมานะครับ โอ้ลูกเสิร์ฟลูกนี้ว่าไงโอ้โหเสิร์ฟมาครับเปิดได้ครับเอพีปุ๊บเตะโดยพี่เตะลูกนี้โอ้โหปุ๊บเตะโดยพี่เตะลูกนี้โอ้โห โอ้โหหายครับ นี่นะครับเยาวชนนะครับเอาเป็นแบบอย่างเลยนะครับผม
5
พี่โต้งปิดบัญชีเสิร์ฟไปที่หน้าซ้ายยังไงครับ
แขน
เสียครับลูกถูกแขนครับ
5-4
5-4ครับเสิร์ฟโดยพี่โทนี่ครับ โทนี่เสิร์ฟโอ้โห ครับ รายการนี้นะครับ
6-5
เสิร์ฟกับพี่โทนี่หยอดมาเปิดหนึ่งตั้งให้กับพี่บอลน้อยฟาดลูกนี้โอ้โห เนี่ยครับ พี่บอลน้อย
เท่า
6 เท่าครับ เกมเสิร์ฟของ พี่เลมอนโตปิดบัญชีหยอดไปไงไปไงแต่กู เสียแล้วครับลูกตกพื้นครับผม
7 เท่า
ตั้งขึ้นมาเตะโอ้โห ทั่วบล็อกเลยครับลูกนี้ครับโอเพ่นชายนะครับ เปิดหนึ่งตั้งขึ้นมาให้กับพี่บอลน้อยเตะ โอ้โหเตะดีจริงๆครับ
8 เท่า
แต่เท่าครับเสือปั่นมาโอ้โหวันนี้เนี่ยครับ
10 เท่า
10 เท่าครับ สักเซสปอร์ตเสิร์ฟ ไปตรงนี้เปิดหนึ่งเข็มขึ้นมาจังหวะนี้พี่เดชเตะ เรียบร้อยครับแต่ยอม
11 10
11-10ครับเกมเสิร์ฟของพี่โทนี่ เสิร์ฟลูกนี้เปิดโอ้โหเอาละครับ
12 11
12-11จังหวะนี้เปิดไม่ดีเท่าไหร่เลยเข้าวิสซาเบสครับ
7 6
ไปนะครับ
11 14
11-14จะตามไปดูได้หรือเปล่าหรือจะเก็บเสิร์ฟยาวไปลูกนี้เปิดหนึ่ง ยังได้อยู่ พี่โบเปิดพี่บอลน้อยลาเตะอีกแล้วลูกนี้โอ้โหยังอยู่หรือเปล่ายังอยู่พี่โบเตะลูกนี้โอ้โห
6 8
6-8ครับ เสิร์ฟตัวนี้โอ้โห
7 2 8 7
8-7สักเซตนำอยู่เสิร์ฟยอดไปเปิดหนึ่งตั้งขึ้นมาให้กับพี่เดินแต่ยอดเอาละครับยังอยู่ไม่ไงยังทันหรือเปล่ายังทันอยู่ตั้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเตะเอาละครับตรงนี้ว่ายังไงเยี่ยมโอ้โห ลูกนี้ครับ
9 8
9-8ครับ สักเซตนำอยู่ เสิร์ฟจังหวะนี้เปิดง่ายครับตั้งขึ้นมาจังหวะนี้เตะโอ้โห
บล็อกดี
ลูกนี้
8 10
เสิร์ฟลูกนี้เปิดไม่ดีเอาแล้วครับ
12 9
โอ้โห ปิดบัญชีจริง
13 9
13-9ครับ เปิดปิดบัญชี ลูกนี้เสือไปยังอยู่ครับเปิดหนึ่งตั้งขึ้นมาพี่เต๋อป้าลูกนี้โอ้โหยังไม่ยอมครับ
13 10
13-10เปิดปิดบัญชีลูกนี้เสือไปเปิดหนึ่งตั้งขึ้นมาให้กับพี่เต๋อเต๋อโอ้โห เนี่ยไม่มีปัญหาครับ
7 13
11-13พี่โทนี่เซิร์ฟเปิดหนึ่งตั้งขึ้นมาให้กับพี่โตมาลูกนี้โอ้โห ยังโชว์ครับจากน้องมีคุณครับ สเต็ปแดนนะครับ
12 13
นะครับ12-13ครับ สูสีครับเสิร์ฟลูกนี้เปิดโอ้โห
13 เท่า
13 เท่าครับเกมเสิร์ฟของพี่โทนี่เสิร์ฟมาเปิดหนึ่งตั้งขึ้นมาให้กับพี่โบเต้ลูกนี้ไม่ยังไงโบเต้ลูกนี้ไม่ยังไง โอ้โห เอาละครับ ดูไลฟ์สดไม่สนุกเหมือนติดขอบสนามนะครับ เอาละครับผม
14-13
14-13ครับ พี่เลมอนเปิดเป็นบัญชีฉายาของเขา ลูกนี้มายังไงเสิร์ฟไปลูกนี้ สมกับฉายาจริงครับ จบเกมครับผม
สรุปผลการแข่งขัน ทางทีมสปอร์ตชนะ 2-1 เซตเบียร์สปอร์ตในรอบ
ขอเสียงปรบมือกับทั้งสองทีมอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหสู้กันอย่างดุเดือด